มีเจนอาจจะเป็นอะไรก็แบน
เป็นอะไรดีวะ
ได้เออเอามิกดิความฝันเล็กๆน้อยๆของน้องมิกนะฮะ
แมทไอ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 โอ้ย นี่แมทไอกู
<laughs>
เฟเดริกโอ
โอ้ my god เฟเดริก
อะไรดีวะ
กูเล่นฟาโรห์เหมือนเดิมแล้วกันชอบอ่ะติดใจไม่ได้จุกมาสองสามสี่ห้าตาแล้ว
จริงเหมือนกันติดใจหมอติดใจ พูดนึงนะ
เมื่อกี้ไม่จุกจริงเหรอโฟเมื่อกี้มึงจุกแหลกเลยนะ
สกินสี ฮะ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะเอ๋
อ่อนอย่างขนม
เอ๋ เดี๋ยวหาเครื่องประดับแป๊บ
หรือว่ากูหรือว่ากูเอานักข่าวไปดีวะเออนักข่าวไปดีกว่าเว้ยแซ่บดี
ชอบเครื่องประดับไหนดีวะ
นักข่าวก็ได้นักข่าวก็ได้
สนุกสนุกนักข่าวตัวนี้จะเล่นเอ้ยเอาเออมีเออไปเลยเดี๋ยวกูเอาทาเดี๋ยวกู
คิวซิลเฮลมีไหม
เอาไฟริวไป
ไม่เอาอันเนี้ยไม่เอาไทยไปอ่ะ
นาเอาไทยไปแล้ว
อ๋อ
หกหัวที่หัวใจ
เออเอาหลอกแบบเหมือน
ตัวที่คาดไม่ถึงไหม
โฟมีไฮแต่ไม่มีหลอกหลอกให้กูเกิดไหนวะ
ก็เอ๋
โป๊กเกิดกลางโป๊กเกิดกลางโป๊กเกิด
เอ อ เกิด
งั้นเดี๋ยวกูเกิดตรงนี้
กลาง
อ๋อโอเค
เลยเกิดเป็นตัวล่อเลย ให้กูล่อเลยเหรอได้มา
เอองั้นเดี๋ยวกูว่าเออวันนี้ก็ได้
มิกไปเกิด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 นั่นเออไปเกิดไปเกิดด้านล่างกูไหม
ถ้ามันไม่มีที่จูกูชอบจูตรงนี้มากกว่า
อ๋อโอเค
สำหรับกูนะกูชอบจูตรงนี้
มันจะมีเกินจะต่อไปสามเหลี่ยมปะ
แต่มุมแมปก็สวยนะแต่โอ้ยนั่นไงฉันว่า
ว้าว
มักกะเฮล
แล้วดีแล้วกูไม่เกิดนะจัด
เดี๋ยวมิก
โฮลีโมลีมากะโรนี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเดี๋ยว
กูต้องเดิน เดินสักกับเองอ่ะรู้จริงดิกูถามจริงกูอยู่บนบ้านอ่ะ
มันไม่รู้หรอกมึง
กูเกิลก็เล่นกับเราไม่ใช่น้อยๆนะ
โอ้ยน็อต
อีกอย่างนะถ้าสมมติตัวต่ำสุดมาจะเห็นเงากูได้
มา
แล้วนั่นกูจะคานขึ้นบ้าน
นั่นแหละ
คานขึ้นบ้านแล้วหนึ่ง
เนี่ยมาเนี่ยอันเดสเนี่ยมันเดินไปหาใครวะอีนา
อันเดสเหรอ
กูปวดขิงโอเค
เดินไปไหนนะ
กูขอปั่นนะตรงเนี้ย
ไม่ใช่ อยู่ไหนอะ
กูขอปั่น
ไวมาก
ช้าจังเลยวะ
2%กูก็ดูแล้ว
มิกมันมามันเห็นกูแล้วเนี่ย
มันเอากูหรือเปล่าเอามึงเอามึงเอามึง แต่กูว่ากูจะไปปั่นที่อื่นแล้วเพื่อความ safe
นายหิวอะไร
94แล้ว99แล้ว
มานี่กูอยู่ด้านหลังมึง
อ๋อ sorry sorry
โอ้เหี้ย
อ๋อ ทำเถอะปล่อยเถอะ
มาพิงต่อแซบเลย อ้าว
โอ้กูไม่ได้เอาไฟริวด้วยสดิ
<laughs>
ไปแยกย้าย
ไป
แยกย้าย นาลุกได้ลุกเองลุกได้เลยนะ
อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมามันจะกระโดดขึ้นไปอ่ะมันจะทำเกินไปทำมากระโดดขึ้นไปอ่ะ
เอาดีกว่าเพราะว่า
มันรอมึงอ่ะปิงปิงปิงมันรอมึงอยู่ฝั่งนู้นอะไปหาอีนาละ เฮ้ยฝนจะตกเหรอวะ
บรรยากาศมันก็อันนี้นะ
พอเลยบ้านกูฟ้าใสมาก
ปั่นเลยปั่นเลย
Yes it's my หน้าที่ภาษาอังกฤษคืออะไร
น่าจะรอกูลุก
This is my job เหรอ
ปิงกูก็เด็กหนักอยู่
I hate my job I hate my job
นา นาลุกหนีเลยลุกหนีเลยลุกหนีเลย
กูเด็กดักอยู่กูเด็กดักอยู่ไม่ต้องห่วง <laughs> เอ้า
ฟาโลฟาโล
ชิบหายโทษที
ฟาโล เดี๋ยว
รู้แล้วมันจะให้กูเรียกฟ้านี่เลยเหรอฟ้า
ไปหาเครื่องก่อนไปหาเครื่องก่อน
พังไม้ปะ
หนีไปเลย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 จุกได้อยู่จุกได้อยู่
ก็ใช่ไงก็กูรู้แล้วแต่กูจะก็เห็นมึงเรียกกูไม่ใช่ตัวนั้นหรอมั้ง ไอ้มึงล้มไม่ได้แล้วนะมึงล้มแล้วมึงตายเลยนะเพราะมึงเลยเฟสแล้ว
อืม
ปั่นเลยปั่นเลยพวกมึงปั่นเลย
มองกูแทนวะ
นะแล้วทางแยกเครื่องฟาโลอย่างนี้เลยเหรอ
หลอด
Sorry
อืม
เครื่องใครไม่ได้
โอ้ยโดนเฉย
ที่คิวสตรีไปดีกว่า
ไม่ไป
ปิงปิงอยู่ไหน ไอ้ตรงนี้ไม่พับนะตรงนี้ไม่พับตรงนี้จุดตาย
ที่เยอะหัวเว่ยจ้ะ
ระวังนะตรงนี้กูมึงไม่ได้นะ
โอ้ยเกิน
เออมีข้อความอะไรมา
อืดเปียก
สร้างห้องไหม
อืมอืม
โอ้ก็สร้างห้องอีกแล้ว
อืม
โอ๊กอยู่นี่
โอเค ปิงปิงฮุกกูหน่อย
ไว้ไอ
ฮุกกูด่วนฮุกกูด่วนฮุกฮุกฮุกปิงฮุก
ไว้แบบ
โอ้โอ
ติดเชื้อ อ๋อ
เรื่องไวอยู่มึงไม่ต้องกลัว เอาจริงนะกูรู้สึกว่าวันนี้ฟาโรห์ไม่ขึ้นว่ะอันนี้ต้องเป็นตัวละครประจำวันละไม่ใช่สีประจำวันเป็นตัวละครประจำวัน ฟาโรห์ต้องเล่นวันอะไรวันแล้ววันพฤหัสโอเคฟาโรห์ต้องเล่นวันพฤหัส
โคตรจะเลิศ
ปิงปิง
อ๋อทำเครื่องแฮกในเล่นตรงนี้นะคะ
สกิดกูหน่อยได้ปะ
ได้แล้วกูทำเครื่องแข่ง กูเล่นคุกกี้รันอยู่
0%กูก็ดู
พี่ก็เลิศเกิน
อืมปิงฮุกกู
ไปไปไปเลย
มึงหลุมอยู่กลางแมปนะมึงหลุมอยู่กลางแมปเด้อหลุมอยู่กลางแมป
ก็ได้นะ มันเอาใคร
วิ่งปั่นกลางแมปปะเออใช่จริงด้วย
อืม
อยู่ถ้ามาปั่นกลางแมปกันได้ไหมอะกูว่าไปปั่นที่อื่นอะ
กูไปปั่นเครื่องสุสานแล้ว โอเคได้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 
ไม่มีเครื่องอะไรอีกเหรอโอเคเดี๋ยวกูไปปั่น
มันมีเครื่องหน้าสุสานอะหน้าสุสาน
เพราะว่ามันดู
อืม อืม
ปลอดภัยดี
อืม
ระวังระวังระวัง ออกมาเลยออกมาเลย
ปิงฮุกหน่อยฮุกหน่อยฮุกหน่อย
ไม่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 เสียเสีย
อืมปิงฮุกหน่อยด่วนเลยกูจะล้มแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคสวย
กูบอกให้มึงบอกให้มึงบอกให้มึงแทน
ใส่ไม้ก่อนเลยกัน
เหรอ
ไวนะเครื่องไว
วายวายวาย โอ้ยเฮ้ย หมดมุกแล้วเนี่ย โทษที
นาตาชาต้องไปเครื่องคนแล้วอ่ะนาตาชาไปได้ไหมหรือไง
เดี๋ยวมันเปิดวาร์ปหาคนอันนี้ได้ปะ
เลย
ได้แต่ต้องอยู่ติดกำแพงนะ
ได้ได้นะกู
ติดแล้วติดแล้ว
มาติดกำแพงเลย
ไม่ได้ ใครใครลุกได้ก่อน
เอ้ยมันสับหลุมมันสับหลุมมันสับหลุม
ย้ายหลุมย้ายหลุม
อ๋อ
อ้าวตรงสุสานไม่มีหลุมนะตรงสุสานไม่มีหลุมนะ
ขยับออกมาขยับออกมาโฟขยับออก
สุสานไม่มีหลุมนะ
กูชุบเองไปเลยแล้วกัน
อ่ะไม่มีกลางแบบไม่มีแปลว่าเหลือที่เดียวแล้วก็คือเหลือตรงไอ้ตรงนู้นตรงโรงเรียนเก่า
ได้ได้
มันไปอยู่ตรงประตูเก่าอะหลุมอะ
อืม
กูตายแล้ว
มึงตรงกลางใครก็ได้ไปตรงกลางหน่อยใกล้เสร็จแล้วอ่ะ นี่ไง มาเลยมาเลยมาเลย เอาปั่นเอา
ปาบ
ไว้
สวยสวย
ไว้ไว้
โอ้ไม่ทัน
มันมาทาง
เฮ้ยมันเอาสเปลอะไรมา
ตับแดง แล้วก็บิง
ด่วนด่วน
จริงใช่ไหม
เปิดประตูด่วนด่วน
ใจเย็นๆที่กูไม่ได้เปิดประตูเร็วกว่ามึงกว่าคนอื่นหรอก
ไปประตูเก่าเลยปิงปิงไปปิงปิงไปตรงหลุมประตูเก่าเลย
เอาไปประตูเก่าเลยแม่ปิง
ออกเลยออกเลยมิกออกเลยออกเลยออกเลย
หลุมประตูเก่าไหนอะ
หลุมประตูเก่าก็คือตรงประตูเก่าอ่ะจำได้ไหม
ประตูเก่าอ่ะโรงเรียนอ่ะโรงเรียนอ่ะ
ตรงโรงเรียนอ่ะเออใช่ใช่
ไม่ได้ไปแถวนั้นอยู่คนละฝั่งเลย
โอ้
มีเชือกอยู่ใช่ไหม
อยู่
ฮุก ใส่เอาชิบหาย ไม่โดนด้วย
โอ้โห วิทยาสายด่านจัด
มันจะบิง ไอ้เกิลจะบิงบิงไหม ไม่บิงโอเค
มันใช้บิงไปแล้วมันใช้บิงไปตอนที่กูยิงโฟกอะ
โอ้โห ทำไมมันน่ากลัวจังอือ
โอ้ยสวยสวยสวย
สวยจริงเยี่ยม ได้ได้ได้กูไปได้ถ้าสมมติมันพุ่งมาตับมึงอ่ะน่าจะได้อยู่ นี่ได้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 
โอ้ โอ้ โอ้โห
ไปกู หาพ่อแล้วอ่ะ ขอให้แม่กายได้อีกรอบหนึ่งสาธุโอ้เย่ว่ะ
สาธุมาสันนะ
อุ้ยโรงพยาบาลหาฤทัยมาเลยนะคะมาถึงตัวอะไรเก๋ ก็มา
โรงพยาบาล
เก๋
แสดงว่าเกมตะกี้เก๋ทำผิด
เก๋ทำพิษ
กูเนี่ยนะ
จริงโคตรพิษเลยอ่ะเป็น
ประตู
toxic เวอร์
ไม่ใช่ประตูช่วยกูหลายรอบแล้ว
ศาสตราจารย์มันกัน
อะไรนะ
แดดดี้ได้ไหม
ถ้าเป็นเพิ่ม
กูอยากลองเล่นศาสตราจารย์อ่ะเกิดมาไม่เคยเล่นเลย
ถ้าเป็นเพิ่มก็ได้
เล่นยากไหมวะปิง
ก็ต้องกะให้ได้อะแล้วก็เอาเลย เสียเปรียบเอา
เอาเสียเปรียบแล้วกูไม่เล่นละ
ศาสตราจารย์อะ
เอาโกตัวนี้ไปเล่นดีกว่าโกส้นตีนนี้ชอบ
เสียเปรียบอะ ตัวอะไรอยู่วะ ไอตัวนี้
เอ
ทันไหมวะออเฟียสไหม
อ ออฟเฟียส
ออเฟียสไหม
มากูอยากหยุดหยุดหยุดอยากกูอยากคนส้นตีนไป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 
โอเค เอาตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้มาเยอะบอกเลยออเฟียสโคตรแซ่บ
กูอยู่ตรงจุดเนี่ย
กูว่าโดนแน่เลยว่ะ
ไม่มันน่าจะเกิดระหว่างกูกับปิงอะไอ้ตรงช่องตรงนั้นอะกูเดาว่า
ถ้าสมมุติ นะถ้าสมมุติว่ามึงโดนได้คนแรกมึงก็ไม่ต้องออกสองมึงก็ไม่ต้องออกสองชั้นมึงก็วนในนั้นรัวๆเลยเดี๋ยวมันก็เหนื่อยใจ
ในนั้นอะกูว่าวนได้นะเพราะว่าแดดดี้มันแพ้ด่านนี้อย่างหนักเลยนะ
มันไม่น่าจะเล่นเดดดี้นะ
มันออก ใช่ ใช่
แต่มันบอกมันจะแก้มือแดดดี้
เล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่นันโตเลย
จะบ้าตายอ่ะ
อันนี้มึงนิสัยไม่ดีอันนี้แปลว่ามึงนิสัยไม่ดี
อ้าว ด่าเพื่อนเลยเหรอ
อ่านิสัยไม่ดีอ๋อ
ก็ด่าที่รักได้ไงวะ
ไอ้คนหลอกลวง ทำอย่างนี้ได้ไง
กาลาเทียกาลาเทีย
Oh my gosh
ตัวอะไร
นาเดีย
กาลา
เฮ้ย ขอร้องกัน มันมากวนกู
เนี่ยปิง300เนี่ยกูเล่นทีได้เนี่ยปิง400เนี่ยใครจะเล่นวะกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครปั่นเครื่องไหนทิ้งไว้บ้าง
ไม่มี
เอาไปมี
น่า
แต่มันน่าจะมาหากูต่อ
ไหน
คนอยู่พม่ามันจะไปหาคนอยู่พม่านู่น
อืม คือ เดี๋ยวให้เขาก็ได้มาตรงนี้ บินมาแบบ
น่ะนะ มันมาเอากู
โอเค
ไม่เอาไปนี้
แล้วมึงมานี่ใช่ไหมโอเคกูปั่นอยู่แถวเนี้ย
ขี่มาเลย
อืมดูดเลยกำลังบอกว่านาดูดเครื่องนั้นเลย
หลุมอยู่พม่า
โอเค
ปิงเขาปั่นอยู่ตรงนี้
ไปวิวไม่ทันไปวิวไม่ทัน
นามานี่ดิ
แป๊บนึงค่ะ
ห้องวีเหรอ ไม่มั้ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
งั้นก็ไปตรงพระแม่เลย
ฮะ
ไปพระแม่เลยตรงนี้ใกล้แล้วแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
ผมก็ไปช่วยปิงต่อเลย น่าจะเลยเฟสนะปิงเขาอยู่ไกลมาก ไม่ใช่ไม่น่าโดนแน่
ใช่ใช่ใกล้เป็นหมดใกล้เป็นหมด ใกล้เป็นหมด
อืม ไปไปไป
ขนาดกูเป็นผีกูยังเดินไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะอีห่า ขนาดกูกดวิ่งแล้วเนี่ย
โอ้ค่ะ
ฮึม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 
73
นาฬิกาแม่งซ่อนเงียนได้วะไอ้เหี้ย
ฮะ
ก็กูไปพับไม้อัดหน้าเกินอ่ะ
78
เกือบโดนโหน่งมาแล้วนะ
ไม่ใช่คำว่าซ่อนเงื่อนเหรอ
อืม
99แล้ว99แล้ว
โอเค ปิงล้มตรงที่มันมีไม้อ่ะ
โหโฟมึงก็ออกแนวด้านเกินแต่มันไม่เอามึงด้วยนะประเด็นเออเลิศ มันแค้นฝังหุ่นปิง
โอ้ยโอ้ยติดติดติด
ประตูเปิดแล้วนะ
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเป็นไม่ได้นะ
หลุมอยู่ไหน
พระแม่พระแม่บอกว่าพระแม่พี่
ไปทำแม่
บอกไปเมื่อกี้แล้ว
ไม่ทันละ
ทันไหมเจอยัง
ไม่ทัน
ไอ้ก็อยู่กับโค้ชใช่ไหม
ไม่
อยู่กับนายชา นะแต่กูว่ามึงไปหลุมได้นะ
โป๊ะออก
ได้ออกให้
ออกเลยออกเลยโฟกได้ได้ ทันทันทันเออเลิศออกสวย
หมวย โอเคกูโดนใบงานโต ชิบหายละ โอ้ย มันจะเล่นตัวอะไรดีแสงเกียร์แม่งเลยเลยกัน <laughs> ในเวลาเรียคราได้ไม่ใช่ โอเค โอ้โหตัวตบโหนกตรงนั้นเลย เฮ้ยมีเบสข้างบนด้วย เฮ้ยแซ่บว่ะ เหมือนเอาฮิวมาดักเลยอะ เราไม่รู้แล้ววะ จบจ้ะ จบ
รู้ละ
แต่ตะเกียไอแต่ว่าไอตอนเฟสสุดท้ายของไอ้มิงอะไอ้ปิงโคตรพลาดอะเกือบได้ละ เกือบได้แล้วปิงเอาใหม่เอาใหม่
เอาบอย
ปิง มันแบนมึงอะ เกมตะกี้มึงเกือบได้แล้วปิงแต่แค่กูกดเร็วไปหน่อย มึงเกือบได้แล้วอะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ก็ตอนที่กูไม่ได้คุยกับเพื่อนเมื่อกี้ก็เห็น
อ๋อ
เพื่อนก็เลย
แล้วกูก็เอา มึงถอยห่างเกินไปใช่ปะ มันก็เลยพลาดไปเกือบพลาดไปนั้นแต่เกือบโดนละจะเกือบโดนละแต่กูกดทัน ทำไม
โค้ไม่เอาไทยเหรอ
เออวะ ตอนนั้นแม่งเย็นแซบไง
เป็นยังไงตายเลย
โหเฮียช่างมันแล้วกันมา
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจมีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ
กูกลัวอย่างเดียวคือไอ้ปิงคือไอ้มิกมันปิง
บอลบอล
ไหนขาเว้ย เออ
บอลบอลไปหน้าโดม
น่าจะไม่เอากูแหละ
ไม่ใช่หน้าโดมละ
เทปเพลง
คิดไม่ถึงเลยวะว่าเล่นบอลบอล
ปกตินี่เมียนมาเลย อืมมีก่อละ
เออ
สวย ไม่นะ ห้องวีอยู่ในโรงพยาบาลเอ้ยอยู่ในโรงพยาบาลนะ
จัดไป
เอาท้ายมาปะ
เขาไม่ได้เอาไทยมา
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยกูรำคาญว่ะไอ้เหี้ยกูเล่นเกมนี้กูไม่เคยได้ดั่งใจเลยควายแม่ง มันโดนแล้วมันหันมาตีกูโดนไงไม่รู้
จริง
เราเลือกตัวละครตั้งแต่เล่นทันมาสองตาแล้วเหี้ยกูหงุดหงิดชิบหายเลย
นี่ ก็ลัคกี้กายเหรอ
ก็บอกว่าเลือกตัวละครไม่ทัน
โอเค
ปิงมาเฮียวกู มาแซบ
ได้ยัง
ฮะ ครั้งนี้กูจะเดินเข้าไปแบบนิ่งๆ โอ้โหคุณพี่ คุณพี่ตั้งเหมือนกับระเบิดเวลาอืม อืมเดินเข้ามาละ อืมไม่โดนอีก อืม
โอ้ยไฟวิวก็ใช้แล้วไม่มีใครตามบล็อกด้วย
โอ้ยเออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เขามาช่วย
โอเค
โอ้ my god มันเห็นฉัน
แล้วแม่งมากูเหี้ยอะไรกับกูมากเปล่า ตัวก็กากแล้วแม่งก็เสือกมาร์คกูด้วย
โอ้ดีได้
สวย เข้าได้ไหนเข้าได้ไหน
กลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
โอเค
หาไม่เจอ
โอ้ยแล้วมึงก็กูต่อเนี่ย
นี่วันนี้เราปิงไม่อยู่
น่ารำคาญไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอฮิวตัวเองก่อน ได้เวลาฮิวคุณต่อ
เกมแม่งก็ปิงไอ้เหี้ย มึงอย่าระเบิดก็รีบๆระเบิดดิ
หน้าอยู่ไหน
อยู่ค่ะแม่ค่ะ
อ่าหลุม
แต่มันน่าจะไล่เขาต่อ
หลุมอยู่หน้านี่นะหลุมอยู่หน้าบ้านเล็ก
จัดไป
ว่ามันคงโยน
มันไล่กูต่อ
โอเค60 วิไหวไหม นา60 วิคิดว่าได้ปะ
ได้อยู่
แต่ระวังนะลองดูหลังด้วยเพราะว่าบางทีมันอาจจะโยนระเบิดเวลาระเบิดเวลาแบบระเบิดเวลาในมือจริงๆอะ ระเบิดเวลาอา
อุ้ยอุ้ยมันใช้บิงเลยว่ะ
อืมใช่วิ่งเหรอ ปิงปิง ไปช่วยนาหน่อยถ้าเกิดปั่นแล้วอะ
อืม ไม่จะเข้าตัวดีวะ
โอเคนะภารกิจมัน mission สำเร็จแล้วเอาเลยล้มเลย
เดี๋ยว
ทำไป ปิงปิงไปรอประตูเลย
ยาวๆอ่ะบอกเลยยาวๆอ่ะ
ล้มได้ไหม
ไม่หนีออกมา กำลังจะพยายาม หนีไปให้ไกลที่สุด ระเบิดอะไรไม่โดนกูเลย
ระเบิดเวลา ไม่เคยเห็นอ่ะระเบิดเวลา โอเคงั้นกูไปเปิดประตูใกล้ๆนู่นเลยแล้วกันนะ
เปิดเลย
มันไหน ลุงยังไงวะข้างหน้า ลุงยังไง
ไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว
หลุมอยู่หน้าบ้านเล็ก
อืมอะไร
ประตูเปิดหน้าโรงพยาบาลเปิดไหมไม่เปิดกูตายกูแตกกูตาย
ประตูเปิดแล้วจ้า เปิดแล้ว เปิดแล้ว
กูแตกกูตายตายแล้ว
โอเคเสมอไป
ไปเลย
เราขอไปเก็บผ้าไปหนึ่งนะอันตรายชิบหายได้ลมมา